SCB ใจดีปล่อยกู้วงเงิน 1 ล้านบาท ไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องมีคนค้ำกู้ผ่าน app SCB easy ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอน สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับสำหรับผู้ปกครองน้องๆหนูๆนะครับที่ต้องการสินเชื่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และเปิดใช้งาน app SCB easy นะครับตอนนี้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะครับปล่อยกู้วงเงิน 1 ล้านบาทนะครับสินเชื่อที่ชื่อว่าอัพเงินทันใจนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องมีคนค้ำกู้ผ่าน app SCB easy ทุกขั้นตอนนะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงเรามี app SCB easy และบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ และได้รับการเรียนเชิญนะครับจากธนาคาร เราก็สามารถกู้ได้นะครับ วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ วิธีการกู้นะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเปิด app SCB easy ขึ้นมานะครับ แล้วกดตรงที่สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเมนูคำว่าสินเชื่ออัพเงินทันใจ ถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ นั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารนะครับ แต่ถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะครับ ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินเชื่อให้เข้าใจนะครับ แล้วกดปุ่มสมัคร หลังจากนั้นให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ กดยืนยัน อ่านรายละเอียดต่างๆ แล้วกดยอมรับ แล้วกดปุ่มตรงที่ส่งคำขอสินเชื่อนะครับ ธนาคารกำลังพิจารณาสินเชื่อ อัพเงินทันใจรอประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่จากประสบการณ์ของแอดมินแล้วนะครับ รอไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ให้กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับจะมีการแจ้งเตือนผ่าน app SCB easy นะครับว่าคำขอสินเชื่อผ่านการอนุมัติเบื้องต้น กรุณากดสินเชื่ออัพเงินทันใจ และทำสัญญาภายในแล้วก็ระบุวันที่นะครับ เมื่อสินเชื่อของเราผ่านการอนุมัติเบื้องต้นแล้วนะครับ ให้เรากลับมา app SCB easy นะครับ เพื่อที่จะทำสัญญาสินเชื่อนะครับ กดตรงที่เมนูสินเชื่อนะครับ กดตรงที่อัพเงินทันใจนะครับ จากนั้นให้เรากดทำสัญญาสินเชื่อได้เลยนะครับ อ่านรายละเอียดสัญญาแล้วกดยืนยันการทำสัญญาสินเชื่อนะครับ จากนั้นนะครับจะมีการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่าน app SCB easy นะครับ ว่าคำขอสมัครสินเชื่อของเราผ่านการอนุมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะครับเป็นแค่วงเงินนะครับ ถ้าเราไม่ถอนออกมาใช้ เราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ เราจะเสียดอกเบี้ยต่อเมื่อเราถอนเงินออกมาใช้เท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราชำระสินเชื่อคืนนะครับ วงเงินมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินสินเชื่ออัพเงินทันใจนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ